สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่หน้าร้านสละพรทวีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมตั้งแต่แผงที่ 1 ถึงแผงที่ 4 เลยนะคะ ไปดูกันเลย แผงที่ 1 นะคะ สับปะรดเขียวปัตตาเวียค่ะ
หวานหวาน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผงที่ 2 นะคะ ของหน้าร้านพรทวีนะคะ เราจะมาดูสละว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย มีสละสุมาลี สละเนินวงค่ะ สับปะรดสดๆจากสวนย่าพรค่ะ มีกะปิน้ำพริก กะปิกุ้งหวาน น้ำบูดู แล้วก็ไตปลาค่ะ สับปะรดหวานๆต้องร้านพรทวีนะคะ มากินเลย แผงสุดท้ายของร้านพรทวีนะคะ แต่ก็ยังไม่ท้ายสุดค่ะ
อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเซดี้กับฮันน่าด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ฝากติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย